สวัสดีครับทุกคนตอนเย็นสวัสดีครับผมสวัสดีครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับเรา อยู่กับชาใต้นะ เย้เดี๋ยวเราแป๊บนึง โอ้ย คิดว่าจะไม่เจอเขาแล้ว นี่ใต้ ดูนี่ก่อนนี่ก่อน นั่ง นั่ง ขอมือ ขอมือโอ้ยน้ำลายไหลหกกางเกงหมด นี่นี่ใช่ใช่กัน ใช่กันใช่กันใช่กัน เอ๊ะใช่มาแล้ว ขอมือก่อนขอมือก่อน โอ้ยน้ำลายเยอะเยอะไม่หมด หิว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  สวัสดีทุกคนยังสวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆโอ้โหนี่หิวมาจากไหนเนี่ย ฮะ หิวมาจากไหน หิวมาจากไหนหมด ไม่ถึง5 นาที หิวมาจากไหนหิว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  เอาอีกซองไหม ซองเดียวพอแล้วกินมากเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องไต เช้าเย็นเซนเอ้ยเช้าซองเย็นซอง โอเคไหม โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคนะ เช้าซองเย็นซองนอนครับ คาดกันครับ คาดกันครับฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับผมชื่อชาใต้ครับ ผมชื่อชาใต้ครับ ผมชื่อชาใต้ครับ สวัสดีครับ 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 รายงานตัวหน่อย รายงานตัวหน่อย ชาใต้ชาใต้ ชื่อชาใต้วันนี้มาสาย เกือบอดกินอุ้ยตาเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยตาเป็นอะไรนะเช็ดหน่อย เช็ดแป๊บ ตาเพียบเลยนะฮะ ตาเป็นอะไร มา เช็ดตาก่อน อันนี้มันคือ Pet Care Wiper นะครับ อ่านไม่เช็ดตา เอามานอนก่อนนอนก่อน ชึบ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  เดี๋ยว โดนก่อนนะโดนก่อน นี่ไปไม่ต้องไป เช็ดก่อน ตาก่อนมาเร็ว กลัวก็กลัว เอามาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็ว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 นั่ง นั่งก่อน นอนก่อนมาเร็ว เช็ดตาก่อนตามีอะไร เนาะ ตามีอะไรมานี่ มานี่ มานี่เรา มานี่เรามานี่ก่อน มานี่ก่อน เล่นก่อนเล่นเล่นเล่นนะกิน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  กินกินกินเดี๋ยวดูตาดิ ดูตาเช็ดตา โอ้ยดู อีตาไหมนะ มามามา เช็ดตาก่อนดูสิ เล่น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  เล่นเล่นเล่น ดูตาตามีอะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะ ดูตามีอะไรไปหมดดูสิ ตามีอะไร ตามีอะไร โอ้ยดู นี่ก่อน นี่ก่อน ดูก่อน ดูตามีอะไรก่อนมีขี้ตาป่ะ หมดยัง เช็ดอีกนิดนึงได้ไหม เช็ดอีกนิดนึงได้ไหมเช็ดตานิดนึง อยู่นิ่ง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  ขี้ตาเยอะเลยนะฮะ ดูขี้ตาไป ดูขี้ตา ตาสกปรก โอเคขอบคุณมากที่ติดตามชมขอบคุณแฟนคลับกันเลย เดี๋ยวขอมือ ขอมือกัน ขอมือกันขอมือกันโอ้ย โอ้โห ยังไง โดนเข้าแล้วเดี๋ยวต้องไปรีบปั๊มมือก่อนนะครับ น่าจะไม่ไหล นิดหน่อย ไปไหมเนี่ย ไป โอเค ไม่เป็นไรครับผม ตีนะดูโดนอีกแล้วสวบอีกแล้ว โอเค bye bye แล้ว bye bye สวัสดีครับ bye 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 ลูก bye bye ลูก bye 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 โอ้ย bye bye เลย bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye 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 ก่อน หายแล้ว ขึ้นข้างบนแล้วนะอิ่มยัง หรือจะกินอีกชุดหนึ่ง กินอีกหลอดหนึ่งพอแล้วคนละหลอดพอแล้วนะ วันละหลอดพอแล้วเพราะว่ากินมากเดี๋ยวมีผลต่อไตเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า มองหน้าหน่อยสิ มองหน้าหน่อย เข้าใจเปล่า มีอะไรทำไม มีปัญหาอะไรครับ มีปัญหาอะไร โดน สวบเข้าไปดีไม่เป็นรอยนะ มีปัญหาอะไร ไม่พอใจเหรอเช็ดขี้ตาให้เลยนะเมื่อกี้ขี้ตาสองก้อนนะ แล้วนี่ยังไงจะกินอีกหรือว่าอะไรจะเล่นหรือว่าจะยังไงพูดมา ส่งสัญญาณมา ส่งสัญญาณมาจะเอายังไงจะเอาอะไรหรือจะไปละไปละ โอเคครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้ว สวัสดีครับทุกคน Good morning มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว วันนี้ยังไม่มานะครับชาใต้ เช้าเช้าหายไปไหนไม่รู้ ทองม้วนมาแล้ว กินหรือเปล่า ทองม้วน เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียวเร็วเร็วเร็ว นั่ง นั่งก่อน นะ ทองม้วนไม่ค่อยชอบกินครับ นั่ง ขอมือ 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 นี่ นี่ก่อน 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 นั่ง ขอมือ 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 นั่งก่อน นั่ง เร็วเร็วกินเร็วเร็วเร็ว นั่ง โอ้ยฝึกได้มั่วมากทองม้วน มาเร็ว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  นั่ง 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 ขอมือ ใต้ไปไหน ชาใต้ไปไหนทองม้วน นอนอยู่เหรอ ขอมือ ขอมือ ก็ฝึกไป ฝึกทุกวันนะ ขอมือ เก่ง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 ขอมือ สลับกันมาเหรอ สลับกันมา เช้าทองม้วนเย็นชาใต้เหรอ ใต้ไปอยู่ไหนโดนขังอยู่อ่ะ โดนขังอยู่อ่ะขอมือ ขอมือ เก่ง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  เก่งเก่งเก่ง หมดแล้ว หมดแล้วเอาอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอ จะกินเหรอ หืม หืมหืมหืม ชาใต้ชาใต้ทองม้วนทองม้วนทองม้วน ทองม้วนม้วน ทองม้วนม้วน ชาโอ้ กินของชาใต้ปะ